ท่านผู้ชมครับ คิว แอนด์ เอ วันนี้อยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับและคำถามที่เราจะมาตอบในวันนี้
ครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องการรู้ระยะตัวเองของนักกอล์ฟ
ใช่นะครับ คราวนี้คำว่ารู้ระยะเนี่ยผมผมขอแยกเป็นสองส่วนแล้วกัน ส่วนแรกก็คือในส่วนของการตี full swing
อืม
นะครับในเหล็กแต่ละเบอร์ว่าเราจะตีเหล็กนี้เหล็กนั้นเนี่ยได้สักกี่หลา
ก็สนามซ้อมก็น่าจะช่วยได้ถึงระดับหนึ่งแล้ว
ใช่
ในการที่เราไปยืนซ้อมอยู่วันแล้ววันเล่าเนี่ยเราก็น่าจะพอเห็นอยู่ว่าเท่าไหร่
ครับ แต่ว่านิดเดียวนะครับในส่วนของของคือสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันเยอะ
อือฮึ
นะครับกล้องส่องกล้องยิงระยงระยะพวกนี้มันช่วยเราได้เยอะมาก
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นในการหาระยะในแง่ของ full swing มันมันไม่น่ายากนักนะครับเพียงแต่ว่าในสนาม drive เนี่ยเราต้องมีตัวแปรอันนึงที่สำคัญคือลูกเนี่ยมันเป็นลูกซ้อมนะครับคราวนี้สิ่งที่ผมใช้ก่อนเมื่อสมัยสัก
ใช่
ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็คือผมจะเช็คระยะของผมเนี่ยจะเช็คในสนามจริงเสมอ
อืม
นะครับสนามซ้อมคือสนามซ้อมอันนั้นเราอาจจะซ้อมในเรื่องของ Impact แล้วก็ Flight Ball นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าระยะเนี่ยผมจะมาหาในสนามกอล์ฟจริง
โอเคเพื่อให้ได้น้ำหนัก
หนึ่งคือเพื่อให้ได้น้ำหนักจริงๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มีผมบอกตรงว่าผมไม่มีหรอกกล้องยิงระยะนะครับผมก็จะใช้ไอ้เจ้าหลักบอกระยะของสนามกอล์ฟ
กับอีกที่หนึ่งก็คือเดิน
ที่ ที่เราไปออกรอบ
<laughs> ถูกต้อง
นะครับหลักหลักสองร้อยหลักหนึ่งร้อยห้าสิบหลักร้อยพวกนี้มันจะมีอยู่นะครับแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆหาหลักที่เราใช้ตีจริงๆตอนนั้นเป็นอย่างไรเพราะเหตุผลคือว่านั่นคือผมกำลังใช้ไม้ของผมกับลูกที่ผมใช้จริงๆนะครับด้วยระยะที่สนามอย่างน้อยณตอนนั้นผมไม่มีกล้องยิงอย่างน้อยหลักเหล่านี้ก็น่าจะเป็นระยะที่ค่อนข้างจะแม่นยำหน่อย
อือฮึ อือฮึ โดยทั่วไปแล้วสนามก็จะวัดเอาไว้ให้ถึงกลางกรีนโดยทั่วไปนะครับ
ใช่นะครับ
ในกรณีนี้มันเป็นลูกสั้นมันไม่มีหลักละ
อ่า ใช่คราวนี้ไอ้ส่วนหนึ่งก็คือลูกสั้นลูกสั้นเนี่ยอยากพูดนิดนึงตรงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาคำถามมาเรื่องระยะเนี่ยสำหรับลูกสั้นนะครับโปยี่สิบหลาทำยังไงสามสิบหลาทำไงแล้วพิชห้าสิบหลาเนี่ยทำยังไงจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้มองกลับนะผมอยากให้เราเนี่ยหาจุดเขาเรียกเป็นจุดอ้างอิงของเราเอง
อือฮึ
ที่ว่าถ้าเราขึ้นเท่านี้เนี่ยมันไปกี่หลา
ทำอย่างนี้ได้เท่าไหร่
ทำอย่างนี้ได้เท่าไหร่แทนที่จะได้เท่านี้จะต้องทำอย่างไร
อืม อืม
นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันโหมันซอยย่อยซอยถี่เยอะเกินไป
แล้ววิธีทำของแต่ละคนอาจจะถนัดไม่เหมือนกันด้วยคำว่าวิธีทำในที่นี้ก็คือเช่นยกยกตัวอย่างเช่นขึ้นขึ้นคุณจะพูดถึงนักเก้านาฬิกาใช่ไหมตอนนี้
อืม อะไรอารมณ์ประมาณนั้นก็คือเราเรายืนในนาฬิกา
อืม
อย่างของผมที่ผมใช้ประจำก็คือว่าเป็น reference point อยู่สามจุดนะครับจุดแรกนะครับก็คือถ้าเราคิดว่าเรายืนอยู่ในนาฬิกาเนี่ยนะนะครับอันนี้คือเที่ยงถูกไหมอันนี้คือหกโมงอันนี้คือเก้าโมงนะครับแขนซ้ายของเราคือเข็มบอกชั่วโมงนะครับแขนซ้ายนะครับไม่ใช่ไม้ไม้กอล์ฟชี้ไปไหนไม่สนใจสนใจแค่ว่าแขนซ้ายของเราชี้ไปอยู่ที่ตรงไหนอันนี้พูดถึงนักกอล์ฟถนัดขวานะครับ reference ที่หนึ่งก็คือขึ้นมาเจ็ดโมงครึ่ง
อือฮึ
นะครับก็คืออยู่ระหว่างหกโมงกับเก้าโมงไม้กอล์ฟผมอาจจะชี้ไปลักษณะนี้ไม่เป็นไรแต่แขนซ้ายของผมชี้ไปอยู่ระหว่างเก้าโมงและหกโมงก็คือเจ็ดโมงครึ่ง
อือฮึ
นะครับ อันนี้คือเก้าโมงสำหรับผม
อือฮึ
นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือสิบโมงครึ่ง
โอเค
นะครับอันนี้คือ reference สำหรับผมผมเองที่ผมจะต้องรู้ว่าเจ็ดโมงครึ่งด้วยสมมุติเป็นแซนด์เวจห้าสิบหกองศาผมตีได้เท่าไหร่
ถ้าผมขึ้นเจ็ดโมงครึ่งแล้วสวิงไปมาได้เท่านี้
ได้เท่านี้
ถ้าเก้าโมงมาได้เท่านี้
สิบครึ่งได้เท่านี้
โอเคซึ่ง
ผมอาจจะมีเวทสามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่ก็แต่ละตัวมันก็จะมีของมันเอง
มันเป็นชุดระยะของมันต่างหาก
ใช่
ณตรงนี้ คุณพาเดินเช็คระยะหน่อยสิว่าเราอยู่ระยะเท่าไหร่ในเมื่อไม่มีกล้องส่อง
ห้าสิบห้าหลา ห้าสิบห้าหลา
โอเค
ถึงธง
ก็คือรายงานตัวว่าเดินไปมาห้าสิบห้าหลา
ถ้าผมเดินยังถูกอยู่
ดังนั้นระยะห้าสิบห้าหลาด้วยอันนี้ผมส่งอะไรให้คุณห้าสิบหก แถวแถวเก้านาฬิกาปะ
คือใช่แต่จริงๆแล้วของผมเองเนี่ยผมใช้เวทห้าสิบแปดองศา
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเก้านาฬิกาผมจะได้ประมาณห้าสิบ
โอเค
นะไอ้ที่คุณยื่นมาให้ผมเนี่ยน่าจะใกล้ใกล้เคียง
โอเคโอเคพอผมไม่มีห้าสิบแปดที่คุณตีนี่ไม้ผมผมมีหกสิบเลย
นั่นสิเพราะฉะนั้นเก้านาฬิกาสำหรับห้าสิบแปดของผมประมาณ ห้าสิบหลา
ห้าสิบหกมันจะไกลขึ้นอีกนิด
นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้าสิบห้า
ก็ห้าสิบห้า น่าจะพอดีพอดี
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 น่าจะอารมณ์ประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยต่อให้ให้ลองหอบก่อนไหมหรือว่าจะ <laughs> เหมือนเหมือนจ้ำไปจ้ำกลับหอบหอบไงไม่รู้
อะไรนะ นิดนึง
<laughs> ในเมื่อรู้ระยะตัวเองอยู่แล้วถ้าเคยทดสอบมาแล้วรู้ระยะอยู่แล้วตอนนี้โจทย์ง่ายก็คือเก้านาฬิกาจบ
ใช่
ในใจคือหลักการปฏิบัติอย่างเดียวละ
ใช่ครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง ก็คือ วิธีนี้
ครับ
ผลงานที่ได้อยู่คือประมาณประมาณห้าสิบ
ประมาณประมาณ
ห้าสิบห้า ในกรณีนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปทดลองมาว่าขึ้นเจ็ดโมงครึ่งมันได้เท่าไหร่
อืม
เก้าโมงครึ่งได้เท่าไหร่สิบโมงครึ่งได้เท่าไหร่
ใช่ อ่านั่นสามละสำหรับสำหรับเวทอันนี้คือห้าสิบหกสมมุติ
มีเวทสามตัวก็ลองวิธีเดียวกันสามชุด
อ่า หกสิบหลาเอ้ยหกสิบองศาห้าสิบสององศามี
อืม
pitching wedge สี่สิบแปดองศาก็ว่ากันไป
อย่างน้อยตระกูลเวทก็ได้มาแล้วเก้าระยะ
ใช่แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าสมมุติก่อนนะครับ กรณีเนี้ยห้าสิบถูกไหม เจ็ดโมงครึ่งผมโดยประมาณแล้วกันนะสิบห้า
อือฮึ
อะไรที่อยู่ระหว่างนี้ผมรู้แล้วมันต้องอยู่ระหว่างเจ็ดโมงครึ่ง
อือฮึ
ถึงเก้าโมงด้วยเวทห้าสิบหกองศา ทำนองนั้น
จะใช้ปรับไม้เพื่อจะปรับระยะหรือจะปรับวงอีกนิดหน่อยก็
ให้เท่าใช่ ใช่
หาจุดยืนของตัวเองได้แล้วก็อย่าลืมมีเต็มวงอีกระยะหนึ่งด้วย
อ่ะถูก
ของทุกๆไม้ในกระเป๋า
ถูก
ยกเว้นพัตเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นการรู้ระยะตัวเองในที่นี้ก็คือมาจากการซ้อมสนามซ้อมมา apply สนามจริงทดลองของจริงทดลองด้วยลูกจริงนะครับแล้วก็เราจะได้มั่นใจครับถ้าเกิดเราออกรอบซ้อมเล่นกับเพื่อนฝูงแบบไม่ใช่วันที่นับคะแนนแข่งขันอะไรเงี้ย
อือฮึ
แนะนำว่าอาจจะมีการ drop ลูกในระยะที่อยากเช็คบ้าง
ถูก
เป็นหลุมๆไปไม่ยืนตีเป็นกระบุงไม่ใช่นะครับ
ถูก
หลุมนี้ตีที่ห้าสิบหลา
ครับ
หลุมหน้าตีที่เจ็ดสิบห้าหลาหลุมถัดไปตีที่ร้อยหลาเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยเราจะได้เป็นการเช็คระยะตัวเองแล้วในที่สุดเราก็จะมี range ระยะตัวเองที่เรารู้ว่า
ครับ
วิธีทำและไม้ที่เราใช้ได้ระยะยังไง
ถูก ครับผม
เล่นกอล์ฟดีขึ้นแน่นอนครับคะแนนน่าจะดีขึ้น โชคดีครับ